สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับ วันนี้นะครับ ทางฟาร์มอีสานซิลกี้นะครับ จะมาแนะนำเพื่อนๆเรื่องของ ทำยังไงนะครับ ที่จะอนุบาลลูกไก่ ให้รอดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ
หลังจากที่ลูกไก่นะครับ ออกจากไข่ เราจะให้อยู่ในตู้นี้ได้ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ หรือว่าถ้าลูกไก่นะครับฟักออกมาแล้ว ถ้าขนที่ลำตัวเขาแห้งแล้วนะครับ เราก็สามารถนำออกไป ไว้ที่กรงอนุบาลได้เลยนะครับ
การเลือกบริเวณที่ตั้งของคอกอนุบาลลูกไก่นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เนื่องจากลูกไก่นะครับ มีความเซนซิทีฟเรื่องของลมมากๆนะครับ ถ้ามีลมโกรกอยู่ตลอดเวลาหรือลมพัดผ่านอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ลูกไก่เขาจะป่วยง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของการเลือกที่ตั้งของคอกอนุบาลลูกไก่ก็คือ การเลือกพื้นที่ที่ลมสงบนิ่งนะครับ อากาศถ่ายเทได้ดี แต่ลมไม่โกรกนะครับเพื่อนๆอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เพื่อนๆต้องทำเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็คือการเปลี่ยนน้ำนะครับ อาหารลูกไก่เนี่ยเราให้ทิ้งไว้ได้นะครับ แต่ว่าอย่าทิ้งไว้เยอะจนมีความชื้นสูงนะครับ ทิ้งไว้เขากินได้วันสองวันโอเค แต่ว่าสำหรับน้ำดื่มนะครับ ต้องเป็นน้ำสะอาดต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับเพื่อนๆนี่ก็ยังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ลูกไก่ของเพื่อนๆนะครับ แข็งแรงเติบโตได้รวดเร็วทันใจนะครับ และอีกเงื่อนไขสำคัญนะครับ ก็คือการ ควบคุมอุณหภูมิใน คอกอนุบาลนะครับ อุณหภูมิที่ลูกไก่ ต้องการแล้วก็ลูกไก่เติบโตแล้วทานอาหารได้ แล้วก็อยู่สบายนะครับ ก็คืออุณหภูมิตั้งแต่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาถึง สามสิบห้า องศานะครับ ลูกไก่ในวัยแรกเกิดถึงประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ อยู่ที่อุณหภูมิประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศานะครับ
ในส่วนของกรงอนุบาลนะครับ ที่เราใช้ ตัวควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ เนื่องจากว่า เราไม่ต้องการมาเปิดปิดเวลาที่อากาศมันร้อนขึ้นนะครับ ให้มันดับเองอัตโนมัตินะครับ ก็มีที่ให้น้ำให้อาหารปกตินะครับ ที่สำคัญก็คือตัวโคมไฟนะครับ ที่เราใช้โคมแบบนี้เพื่อให้แสงไม่ฟุ้งกระจายขึ้นไปทางอื่นนะครับ ทำให้ ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยไก่เขามี พื้นที่ที่เขาไม่แสบตานะครับ เขาจะได้มีพื้นที่นอนหลับได้อย่างสบายนะครับ ถ้าเขาหนาวเขาก็จะเดินเข้าอยู่ใต้ไฟนะครับ แล้วก็ถ้าเขาร้อนเขาก็จะเดินออกไปนอกไฟเอง
ไฟนะครับ ที่เราใช้ในคอกอนุบาลของลูกไก่นะครับ เราจะใช้เป็นหลอดไส้นะครับ เราจะไม่ใช้หลอด แอล อี ดี เนื่องจากหลอด แอล อี ดี เนี่ยให้ความอบอุ่นได้น้อยนะครับ เราใช้หลอดไส้นะครับ ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ หรือ หกสิบ วัตต์ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ถ้าพื้นที่ไหนนะครับที่เพื่อนๆเลี้ยงแล้วอากาศค่อนข้างร้อนก็ไม่ต้องใช้ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ใช้แค่ หกสิบ วัตต์ก็พอ พออุณหภูมิมันสูงขึ้นไปเนี่ย เทอร์โมเขาก็จะตัดอุณหภูมิของเขาเองนะครับ เราใช้เครื่องควบคุมเพื่อป้องกันอุณหภูมิที่ร้อนเกินไปนะครับ พอมันอุณหภูมิมันเย็นลงมานะครับ ไฟก็จะติดขึ้นอัตโนมัตินะครับ ตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ จะง่ายกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาคอยเปิดปิดไฟด้วยนะครับ หลังจากที่ตรงนี้แล้วนะครับ เราจะไปดูกันว่า หลังจากตรงนี้สองสัปดาห์นะครับ เราจะย้ายลูกไก่ไปไว้ที่ไหน เดี๋ยวตามผมไปดูเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับ อนุบาลในคอกไก่ที่โซนอนุบาลนะครับ มาอยู่สองสัปดาห์นะครับ พอขึ้นสัปดาห์ที่สาม พอลูกไก่แข็งแรงได้ที่นะครับ เราก็จะนำมาที่ คอกอนุบาลที่เป็นกรงดินนะครับ ทำไมเราต้องเอาลูกไก่นะครับ ลงมาบริเวณที่เป็นคอกดินนะครับ คอกดินเนี่ยการคุมอุณหภูมิจะยากมากขึ้นนะครับทำให้ลูกไก่ปรับตัวแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับ ถ้าเราเลี้ยงลูกไก่นะครับ อยู่ในพื้นที่ที่เป็นคอกอนุบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเราออกมาข้างนอก พอลูกไก่เขาเริ่มโดนลมโดนอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เขาจะป่วยทันทีนะครับ แต่การที่เรานำลูกไก่ลงมาที่คอกดินที่เป็นคอกอนุบาลแบบนี้นะครับ จะทำให้ลูกไก่นะครับ ปรับตัวได้นะครับ หลังจากที่เขาปรับตัวอยู่ในนี้สองสัปดาห์นะครับ พอครบหนึ่งเดือนเมื่อไหร่นะครับ นั่นถึงเวลาที่เราจะส่งลูกไก่ออกจำหน่ายได้ โดยที่ลูกไก่ทุกตัวแข็งแรงและปรับสภาพได้กับทุกพื้นที่ที่เราจะส่งออกไปขายได้เลยนะครับ นี่เลยคือเทคนิคที่ ดีที่สุดของฟาร์มเรานะครับ ที่ทำให้การส่งลูกไก่แล้วลูกไก่ไปถึงปลายทางแล้วปรับตัวได้ทันทีนะครับ นี่ครับคือสุดยอดของเทคนิคการเลี้ยงลูกไก่ให้รอดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ส่วน คลิปหน้า ผมจะให้ความรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามกันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ